ก็กราบสวัสดีน้องๆอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYRUSSIA อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม diamond 30,000 เพชรนั่นเองครับเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาของเดือนสิงหานั่นเองครับอ่ะตอนนี้ครับพี่ก็จะมีทฤษฎีการลองทำเปิดกล่องย้อนหลังดูครับว่า diamond เนี่ยมันจะออกง่ายขึ้นครับอ่ะก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะพี่ก็จะมาเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะเทคนิคนี้นะครับพี่ก็เคยไปดูหลายๆคลิปมาครับที่เราทำนะครับคือเปิดย้อนหลังกลับไปนะครับอ่ะตอนนี้ครับพี่ก็จะมีกล่องนี้ครับฉลองครบรอบ3 ปีสีฟ้าตามเพื่อนกลับมาครับกล่องนี้เลยอ่ะมันก็จะมีทั้งหมด30,000เพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่ะใครอยากได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกหนึ่งรอบนะครับอ่ะถ้าสมมติพี่ได้มานะพี่จะแจกคนละ500 ถึง 600 เพชรต่อ1คนกันเลยทีเดียวครับอ่ะกดไลค์รัวๆครับแล้วก็คอมเมนต์มาครับ UID ตัวเองนะครับอะไรต่างๆนานาก็คอมเมนต์มานะครับอ่ะตอนนี้ครับเขาบอกว่าต้องใช้สูตรในการเปิดใช่ไหมครับอ่ะเราก็จะแบบกดปุ่มไปมั่วๆเลยนะ โอ้โหเปิดจนค้างนะครับท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็กดไปที่ทาง diamond นี่ครับกดกดกด เพื่อให้ทำการทางเซิร์ฟ bug นะครับอ่ะตัวนี้นะครับลองดูครับลองดูอะไรที่เรายังไม่ทำก็อย่าเพิ่งไปบอกว่ามันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะช่วงนี้พี่ก็จะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับแต่ก็จะกลับมาทำคลิปให้ได้มากที่สุดครับอ่ะก็จะประมาณนี้กันเลยนะว่าจะได้หรือเปล่าครับ เปิดมาครับขอหนึ่งกล่องครับ เบ้งมา โอ้สีฟ้ามานะครับจังหวะนี้ขอมาจังหวะนี้เบ้งโอ้โห จัดไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเสียวมากครับเปิด3กล่องเสียวมากครับตอนนี้นะครับเหลืออีก17กล่องนะครับถ้าได้มายังไงครับ เบ้งขอเปิดทีเดียว10กล่องเลยได้ไหมเบ้งโอ้โหท่านผู้ชมครับเหลือ6กล่องนะท่านผู้ชมขอ6กล่องนี้จะมาไหมครับ ก่อนจะเปิด6กล่องนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อจะได้30,000เพชรอ่ะกดไลค์กดติดตามครับ เบ้งเบ้งเฮ้ย จังหวะนี้เปิดทีเดียว2กล่องครับ โอ้โหไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ่ะไม่เป็นไร ครับ
Chegou a hora, solta o som.
กิจกรรมนี้ ครับน้อยคนที่จะได้นะครับอ่ะก็
Chegou a hora, solta o som.
แต่พี่เคยเห็นคนในกลุ่มได้เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
Chegou a hora, solta o som.
ครับ กิจกรรมหลังยังมีนะครับท่านผู้ชมอ่ะก่อนจะจากลานะพี่ขอฝาก clan รัสเซียด้วยนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับอยาก เข้า clan นะครับสามารถมา test ได้นะครับต้องเวล50ขึ้นนะครับแล้วก็ มี kill death ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ test ยิงคน test ให้ได้4หัวนั่นเองครับก็จะได้เข้ามาอยู่ clan รัสเซียของพี่นั่นเองนะท่านผู้ชมอ่ะ clan นี้ครับเวล4นะครับเกียรติยศก็ประมาณ300,000 400,000กว่านะครับอ่ะทัวร์เสร็จทุกสัปดาห์นะท่านผู้ชมอ่ะก็ จะมีประมาณนี้
Chegou a hora, solta o som.
เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะก่อนจากลาอีกหนึ่งรอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและคลิปที่ดีต่อไปนะครับอ่ะก็บ๊ายบายนะครับ
Chegou a hora, solta o som.